สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกุ๊กไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย กะมื้อนี้ก็อยู่ป่ามันคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่บ่ได้มากู้มันครับ แต่ว่าสิมาตัดลำนี่ครับ ไปไปชมกันเลยครับสิเป็นจังได อ่า อันนี้นะครับ ตามที่บ่าวกุ๊กไก่ได้ ประกาศไปนะครับว่ามีให้บริการลำมัน อันนี้ ก็มีพี่น้องสนใจนะครับ บ่าวไก่ก็เลยสิมาทำการตัดให้ครับ ตัดเป็นมัดมัดให้เอาฟางมาแล้ว ตัดเป็นมัดมัดให้ อันนี้ก็ให้บริการ เป็นมัดมัดละสามสิบลำครับ มัดละสามสิบลำ นี่ มัดละสามสิบลำ การลำมันตัวนี้เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับบ่มีโรคครับพี่น้อง ปลอดภัยไร้โรคเพราะว่าโดยลักษณะของเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นี่ คือ ทนอยู่แล้วครับ ทนอยู่แล้ว ทนโรคไปแล้วครับ แล้วก็ หัวนี่ก็ดีเปอร์เซ็นต์แป้งดีครับ เหมาะเหมาะกับสภาพพื้นที่ ส่วนใหญ่ของประเทศเฮาเลยล่ะบอกจังซี่แหละครับ นี่ <coughs> เปอร์เซ็นต์นี่ก็ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ จังซี่พี่น้องเห็นไป ที่บ่าวกุ๊กไก่เอ่อไปขายมันแล้วมาให้เบิ่งว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันนี่แหละครับ มันสิมีไอ้ช่วงที่ ช่วงที่มันนั่นแย่ๆอีหลีอันน้ำอมน้ำคักๆก็ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนมากบ่หลุดยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดครับ อันนี้คือเป็นเดือนสิงหาเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นเดือน กันยาตุลาพฤศจินี่ เดือนพฤศจินี่ คิดว่า ยี่สิบเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ชิวๆเลยครับนี่ มันนี่ ไปบ่เสียเวลาเดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่ไปลงมือก่อนครับ อันนี้ก็เป็นช่วงแลงหลังเลิกงานเนาะครับเนาะ นี่ครับ สี่หกโมงแลงล่ะ ก็มามาอันนี้มาเสิร์ฟๆเบิ่ง ลูกค้าก็สั่งจองประมาณหนึ่งพุ่นละครับเราก็มาเสิร์ฟๆเบิ่งไปลุยครับลุย นี่ครับ ก็ได้แล้ว มัดอ้วนๆใหญ่ๆเลยครับยาวๆนี่ครับเฮ็ดไว้ ตอนแรกลองมัดใส่ฟางสองเส้น มันนั่น หนึ่งมันมีต้นทุนเรื่องฟางที่สูงนะครับฟางกระมวลละยี่สิบบาท แล้วก็ เฮ็ดยากครับก็เลยว่า ลองมัดเส้นเดียวเบิ่งมันได้บ่ก็ได้ครับพี่น้อง ก็หอบสะดวกคือกันนะครับลำมันมันหอบบ่ยากอยู่แล้ว นี่ก็เทสเบิ่ง อันได้หาหามัดแล้วครับพี่น้อง โอ้หามัดใช้เวลา <laughs> บ่บ่บ่ค่อยเลยครับหามัดนี่ใช้เวลาถึง สามสิบสี่สิบนาทีเลยครับพี่น้องโอ้ บ่เป็นแนวเฮ็ดง่ายปานใดเลยเนาะ อืม นี่ครับสิคอยตัดไป ตอนนี้ นี่ครับ ค่ำแล้ว ตะเวนตกดินแล้วไปเดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดต่อในมื้อหน้าเนาะครับเนาะ ในส่วนตัวนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็สิ หอบมากองกันไว้แล้วก็สิเอา ใบมันที่เฮาตัดออกเนี่ยครับ มา มาโพะไว้บ่ให้มันแห้งเนาะครับเนาะเพื่อรักษาคุณภาพของลำมัน อันนี้ก็สิตัดออกเอ้ยตัดไปอีกจักหน่อยครับ ตัดไปอีกจักหน่อยพุ่นละค่ำพุ่นละจังสิเมื่อครับเพราะว่า อันส่วนหนึ่งก็ห้องท้องปั่นกินข้าวมาแล้วครับจักหน่อย ถ้าพี่น้อง ผ่านเข้ามาแล้วก็สนใจลำมันนะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์ทักมาเลยครับเดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่สิให้รายละเอียดไป นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวพอกันไหมครับสวัสดีครับ